ไปไหนกระรอก กระรอกจะไปไหนลูก หืม เจ้ากระรอก เจ้ากระรอกจะไปไหน หืม กระรอกจะลงไปเหรอ หืม เจ้ากระทิง กระทิงไปหากระรอกเลย กระทิงไปหากระรอกลอกเลย ตะไคร้ ตะไคร้ขาดน้ำ มากันหมดเลย นี่ก็มา ไปไหนครับ ไปไหนครับ ทางท่าน ทางท่านจะไปไหนทางท่าน เจ้าทางท่าน ดู อย่างก็แพะเลย อย่างก็แพะน้อยนี่ เฮงๆอย่าพาน้องไปไกลนะลูก เดี๋ยวแม่กลับบ้านหนีนะ เฮงอย่าพาน้องไปเที่ยวไหน เฮงอย่าพาน้องไปเที่ยวไหนอะลูก หืม ไปกลับบ้านกันยัง ฮะ ไปยังแม่พามาเที่ยวแล้วอะ ก็มาเดินดู ดูนู่นดูนี่ นี่ตัวนี้นอน ตัวนี้นอน ดูกันเต็มเลย อันนี้เจ้าถังเงิน เจ้าถังเงินจะจำง่ายคือเขาไม่มีหาง มีหางแค่นิดเดียวเห็นไหมคะ เขาจะมีหางอยู่แค่นิดเดียว หางโผล่มานิดนึง ขอบคุณมากนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปเด็กๆนะคะ ขอบคุณมากจ้า